ข้อห้าสิบเจ็ด ข้อใดถูกต้อง กอไก่กระบวนการสร้างเซลล์ไข่ในคน เมื่อเสร็จสมบูรณ์จะได้เซลล์สองชนิด ชนิดละสองเซลล์ ขอไข่ กระบวนการสร้างเซลล์ไข่ในคน เมื่อเสร็จสมบูรณ์จะได้เซลล์หนึ่งชนิด ชนิดละสี่เซลล์ อ่ะ มีข้อคอควายกับข้ององูต่อนะ ข้อคอควายบอกว่า กระบวนการสร้างเซลล์ไข่ในคน เมื่อเสร็จสมบูรณ์จะได้เซลล์สองชนิดเท่าๆกันชนิดละสองเซลล์ งองูกระบวนการสร้างเซลล์ไข่ในคน เมื่อเสร็จสมบูรณ์ได้เซลล์หนึ่งชนิด ชนิดละสี่เซลล์ อ่ะ ที่น้องก็ต้องดูก่อน เขาพูดถึงกระบวนการการสร้างเซลล์ไข่ในคนถูกไหม อ่ะ น้องค่อยๆคิดนะ การสร้างเซลล์ไข่เนี่ย มันก็คือการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ถูกปะ ซึ่งการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ เกิดจาก อะไรเอ่ย การสร้างเซลล์สืบพันธุ์เกิดจากกระบวนการแบ่งเซลล์ที่เรียกว่าไมโตซิสหรือไมโอซิสนะ ไมโตหรือไมโอนะ เกิดจากกระบวนการสืบพันธุ์ที่เรียกว่าไมโอซิส ถ้าเป็นไมโตซิสเนี่ยจะเป็นการแบ่งเพื่อการเจริญเติบโต ก็คือสมมติมีอยู่หนึ่งเซลล์แบ่งให้กลายเป็นสองเซลล์ โดยที่สองเซลล์นี้มีลักษณะเหมือนกันโครโมโซมเท่าเดิมเหมือนกับต้นแบบทุกประการ แต่ว่าการแบ่งแบบไมโอซิสมีขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่านั้นก็คือสมมุติเดิม มีโครโมโซมสองแท่ง เวลาแยกกันแล้วก็เหลือโครโมโซมแค่ แท่งเดียว เพราะฉะนั้น การแบ่งแบบไมโอซิสจะแตกต่างจากการแบ่งแบบไมโตซิสเพราะมีการแบ่งทั้งสิ้นสองครั้ง อ่ะ สมมุติ มีเซลล์ต้นแบบอยู่หนึ่งเซลล์ การแบ่งไมโอซิสบอกแล้วว่าแบ่งสองครั้ง เพราะฉะนั้นการแบ่งหนึ่งเซลล์แบ่งครั้งที่หนึ่งได้เป็นสองเซลล์ แบ่งครั้งที่สองก็ต้องได้ทั้งสิ้น สี่เซลล์นั่นเอง ทีนี้ถามว่าการแบ่งเซลล์จะแบ่งได้ทั้งหมดกี่แบบ คนคนหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นในการแบ่งมันก็ต้องแบ่งให้เท่าๆกัน โดยที่แต่ละอันเนี่ยมีลักษณะเท่าๆกัน เท่าๆกัน เท่าๆกัน เพราะฉะนั้นการแบ่งมันก็ต้องได้แบ่งแค่หนึ่งชนิดถูกไหม ไม่มีการแบ่งว่าอันนี้เอาไปสองอัน อันนี้ไม่เอาแล้วกัน อันนี้เอาไปอันนึง อันนี้เอาไปอันนึง เอามาเป็นสี่แบบ สามแบบ อันนี้ไม่ใช่ถูกปะ การแบ่งมันก็ต้องแบ่งเป็นสองครั้ง ครั้งละเท่าๆกัน เพื่อให้มันอยู่ในรูปของครึ่งหนึ่งของโครโมโซมปกติ เพื่อจะได้สืบพันธุ์ต่อได้ แล้วไม่กลายเป็นสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่ถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้น้องก็ต้องตอบว่า อ๋อ การที่มันแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส มันเป็นการแบ่งสองครั้ง เพราะฉะนั้นก็จะได้ทั้งสิ้นสี่เซลล์ โดยที่แต่ละเซลล์มีลักษณะเหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะได้แค่หนึ่งชนิด แต่เป็นสี่เซลล์ตอบข้อ งองูนั่นเองนะ สรุปนะ การแบ่งเซลล์ของเซลล์สืบพันธุ์ใช้วิธีการที่เรียกว่าไมโอซิส ซึ่งไมโอซิสต่างจากไมโทซิสที่แบ่งเพื่อเจริญเติบโตก็คือ ไมโอซิสแบ่งทั้งสิ้นเป็นเวลาสามครั้ง เอ้ยแบ่งขอโทษนะคะ แบ่งทั้งสิ้นเวลาสองครั้งได้มาสี่เซลล์ แต่ละเซลล์ก็มีลักษณะเหมือนกันใช้ข้อนี้จะตอบข้ององูนะ ส่วนข้ออื่นผิดนะคะ